โทษนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำสมองทอดครับ ว่าทำยังไงครับ เอาล่ะ มันก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ เอาละครับ อันดับแรกก็ตั้งหม้อนะครับ แล้วก็เตรียมสมุนไพร พริกไทย ก็กระเทียมนะครับ เอาละ จากนั้นก็ต้มนะครับ รอจนกว่าจะได้กินนะครับ เอาละ จากนั้นก็เอาสมองไปต้มนะครับ รอจนกว่ามันจะสุกๆ นะครับ เอาละ รอไปจนสุกแล้วครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมสมุนไพรนะครับ โอเค ก็ตักมันออกมานะครับ เอาละ ตักมันออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันในหม้อนะครับ โอเค จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ นะครับ ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ เอาละ จากนั้นก็โรยเครื่องปรุงไปนะครับ ผงชูรสนะครับ นี่ครับ คลุกกับแป้งนะครับ โอเค จากนั้นก็ต้มทอดลงไปเลยนะครับ เอาละ มันสุกแล้วนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ โอ้โห ผมน้ำลายไหลเลยครับ เอาละ ได้แล้ว จากนั้นก็โรยเครื่องปรุงไปเพื่อความหอมและน่ากินนะครับ โอเค พร้อมกันแล้วครับ มาเริ่มกันเลยครับ กินกันครับ อร่อยมากครับ คุณลองไปทำดูนะครับ ว่ามันทั้งง่ายทั้งอร่อยนะครับ สวัสดีครับ